ถูกใจแฟนจีน เคมีดีชวนจิ้นข้ามประเทศ พุทธ พุทธิชัย พระเอกชื่อดัง โดยล่าสุด พุทธได้รับบทศิระ ในละครเรื่องใหม่ที่นำรีมิกจากประเทศจีน จังหวะหัวใจนายสะอาด ซึ่งงานนี้ได้ประกบคู่นางเอกสาวซุปตาร์ อย่างใหม่ดาวิกาเป็นครั้งแรก ซึ่งในเวอร์ชั่นไทยได้จุ๋ยวทันยามานั่งแท่นผู้จัด ก็กระแสแรงไม่แพ้ต้นฉบับเลยทีเดียว แค่ปล่อยภาพ fitting ยังทำให้กระแสพุ่งทะยาน ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งมาแล้ว นับว่าเป็นละครอีกเรื่องหนึ่ง ที่แฟนๆทั้งไทยและจีนต่างพากันตั้งตารอเลยทีเดียว โดยล่าสุดได้ปล่อยให้แฟนๆได้ชมกันไปเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา กระแสฝั่งจีนก็เริ่มมีความเคลื่อนไหว มีแฟนๆเข้าไปโพสต์พูดถึงละครจังหวะในหัวใจสะอาด ในแพลตฟอร์ม เป็นจำนวนมาก โดยใช้แฮชแท็กซึ่งมียอดเข้าถึงมากถึง สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านครั้ง จังหวะหัวใจนายสะอาดเป็นละครที่บอกเล่าเรื่องราวของศิระ โดยรับบทเป็นพุทธ พุทธิชัย รองประธานแห่ง จี ยู Group ที่รักสะอาดเอามากๆ แทบจะไม่ค่อยเข้าใกล้หรือสัมผัสใครง่ายๆเลย วันหนึ่งเขาได้พบกับคีติการหรือใหม่ดาวิกา ดีไซเนอร์สาวสวย ที่นิสัยต่างจากเขาอย่างสุดขั้ว แต่ทั้งสองคนกลับต้องมาทำงานด้วยกัน เพื่อพิสูจน์ความจริงบางอย่าง นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งอุปสรรคที่เป็นรักครั้งเก่าของคีตกา นั่นก็คือสาสะ รับบทโดยแจ๊สกี้จักริน ซึ่งเป็นทายาทคนสำคัญของ จี ยู Group แถมยังเป็นน้องชายของศิระอีกด้วย เมื่อหนุ่มที่รักสะอาดขั้นสุด มาเจอกับสาวที่แสบและสุดขั้ว เรื่องราวจะสุดป่วน ชวนจิ้นได้ขนาดไหน ต้องมารุ้นกันในละครจังหวะหัวใจนายสะอาด รอติดตามชมกันได้เลยนะคะ